มาแล้วครับขบวนตองห้านะครับ ออกบ้านหันมาเก้าโมงครึ่งนะก็มาถึงบ้านไผ่เก้าโมงสี่สิบนะ สิบนาทีนะครับบ้านหันบ้านไผ่ ตอนนี้ก็ออกบ้านไผ่มาแล้วนะครับ วันนี้เปิดไฟปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บมาเลยนะ ขบวนตองห้า วันนี้มาสายนะฮะ ตามหลังสี่หนึ่งห้าไปนะฮะตองห้าวันนี้ โอ้วันนี้มีทุเรียนด้วยนะตองห้า มีทุเรียนสี่ตู้คอนเทนเนอร์นะหอมเลยนะเวลาวิ่งผ่านนะ <laughs> โอ้วันนี้ก็ยาวนะครับตองห้า